หวัดดีค่ะพี่น้อง เพิ่งตื่นออกลงมาจากห้องเลยนะ นี่ตื่นตึงกะ เล่นไปปากซอยแล้วนะซื้อปลา นี่สั่งแกงพุงปลามาแล้วได้ต่อเจ้าวนช่วงเรา ดีแต่บ้านมีปากรอยใกล้ปักใกล้ปลาอีเสือเลยลูกเกลือตัวควักยาวยังกรอบหมด นี่วันนี้เล่นไปซื้อปลาตัวเต้าเลยนี่พี่น้อง ปลาโอนะ บ้านเราใครก็รู้จักนะ ปลาโอยางบ้านเราก็จะนิยมใจใส่แกงพุงปลาอร่อย นี่แหละตัวห้ามนี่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  จัดการป้าเลย ถึงเดียวค่ะไปยาง ยางเสร็จก็มาแกเนื้อ ใส่แกงพุงปลานี่มันร้อยนี่พี่น้องเออปลานี่นี่ อย่าอยู่นี่นะทำไรนะทำไม่เหมือนบ้านเราทำไม่เหมือนบ้านเราไม่ทำแกงพุงปลาก็เหมือนถ้าไม่มีปลาโอนี่ก็ไม่แกงเพราะมันไม่ร่อยจริง เออไม่ใช่มีไรนี่มาโบไอ้แกงพุงปลาต่อเจ้า คิดถึงทุกคนนะ เดี๋ยวได้รับบานเดี๋ยวเราไปโอ้เอวกันเดี๋ยววังวนตาเรือ ไปตักใต้พี่น้องทุกๆคนเตตาเรือคนบ้านเราวังวนคิดถึงทุกคนนะพี่น้องนะ สวัสดีจ้า